สวัสดีครับ พบกับครูต้อมมีดทำมือ Channel แล้วก็ Abstract Knife นะครับ วันนี้ก็จะมาส่งงานมีดนะครับที่ลูกค้าสั่งทำเข้ามานะครับ เป็นใบมีดขนาด 7.5 นิ้วนะครับ ตัวนี้มีความพิเศษก็คือ ตัวใบมีดนะฮะทั้งด้ามเลยนะครับ จะทำสี powder coat นะครับ เพื่อป้องกันสนิมนะครับ นี่ครับแบบนี้เลย ใบมีดอบชุบบ่อเกลือเตาควบคุมอุณหภูมินะครับ เป็นเหล็ก SUP9 สันหนาอยู่ราวๆ 5-6 มิลนะครับ ตัวสันนี้ทำคมหลอกแล้วก็มีฟันเลื่อยข้างบน ด้ามเป็นไม้ประดู่นะครับ ไม้ประดู่ ลายสวยงามมากเลยนะครับ ลายจัดมากตัวนี้ ครับเดี๋ยวก็จะมีการร้อยสายครับ เป็นร้อยเชือกพาราคอตนะครับ เป็นมีดแคมป์นะครับ ขนาดพกพาสะดวกนะครับ น้ำหนักเบา มาพร้อมกับซองไคเด็กสีดำนี่ฮะ อัดเข้ารูปสวยงาม เก็บรายละเอียดนะฮะ ถอดใส่ได้สะดวกสบายนะครับ ใส่ง่ายครับ แล้วก็มีคลิปล็อกตัวใหญ่ให้นะครับ ปรับแนวตั้งแนวนอนได้นะครับ ปรับง่ายนะครับ ผลักเบา ราคาตัวนี้นะครับ 4,750 บาทนะครับ ลูกค้าสั่งทำเข้ามานะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจสามารถสั่งทำเข้ามาได้นะครับ ที่เพจ Abstract Knife นะครับมาทดสอบความคมกันนะฮะ กระดาษ A4 นะครับ นี่ครับ เบาๆเลย หวานๆนะครับ นี่ครับ สำหรับมีดแคมป์ 7.5 นิ้วนะครับ สี Powder Coat 4,750 บาทนะครับ ท่านที่สนใจสามารถสั่งทำได้นะครับ ที่เพจ Abstract Knife นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ